นี่ทุนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่ชิคาโกนะครับซึ่งคนเก่ง
เราลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกัน
อีกคนเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมที่จะเข้าสู่รอบ 15 คนสุดท้าย
66 women are standing here hoping to hear their name. But there is only one
หนึ่งใน 66 คนนี้เท่านั้น
ที่เหลือ
remaining.
ต้องการให้เรียกชื่อเธอ
ค่ะ
อันนี้ความรู้สึกว่า
กดดันค่ะ
Contestant
คนสุดท้ายเข้ารอบ
in the final 15 is
15 คนได้แก่
ใครคะ
Thailand.
เย้ เย้ เข้าแล้ว
เย้ เย้ไทยแลนด์เข้าแล้วเว้ยเย้
บอกแล้ว
แนทเข้าแล้วโอ้ย ดีใจอ่ะ
โอ้ยคืออะไรอ่ะบอกแล้วเข้าคนสุดท้าย
ได้เปล่า
ยังไว้ก่อนไว้ก่อนสวัสดีครับพี่แนทครับ
ภาษาไทย
ใครอ่ะ
อุ้ยมันหลายรอบมากที่เขาไม่เข้าโอ้ยแป๊บนึง
ดีใจโว้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเหมือนลุ้นบอลออกมา
อุ้ยคนสุดท้ายอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่เคยมีมาก่อนนะ
งานห้างด้วยแต่งตัวเป็นซานตาคลอสนะคะ
ใครล่ะ คนไทยป่ะ
คนไทย
ชอบร้องเพลง
ได้อะไรอ่ะ
อุ้ย คืออะไรอ่ะ เขารอดแล้ว
กล้วยออกกล้วยออก
เธอเป็นนัก
ลุ้นไม่ออก
อยากให้โลกรู้ว่าเธอมีความ
อุ้ย
นี่ไง
สามารถ
มานมหก
ถ้าเธอได้เป็น Miss Universe สวย
คือ